โอเคก็ ฮัลโหล ฮัลโหล my ครับ with my friend eat game team yeah okay I play Minecraft BlockHunt
Stupid.
ตึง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 ดึงตึงตึง
You speak Thai?
You stupid.
Can you speak Thai?
มาเล่นเล่น เล่น play
How are you today?
play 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 play
โอเค
โอ้ยจะพูดเถอะภาษาอังกฤษเนี่ย
What is เอ้ย this is the อากิปุรี
เฮ้ยแล้วบิดทีวีมา
เตอร์ locknas
เฮ้ยปัปปิลัส
เฮ้ยเฮ้ย
ปัปปิลัส
เฮ้ย
Where is
ปัปปิลัส
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
Italy?
เฮ้ย
popular
เฮ้ยเฮ้ย
Where is Italy?
เฮ้ย
popular
กิบปุรีตัวปลอมกิบปุรีตัวปลอม
ตัวพร้อมตัวพร้อมตัวพร้อม ฝรั่งก็พูดกันอย่างนี้
SSR ด้วย
ภาษาไทยอะ
คุณเนต SSR
อะไร อะไรเด้อ
นี่
ภาษาอะไร
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมแต่เลิกเตรียมแล้ว
เราอยู่ที่เต้า
อ๋อ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มันเป็นจังซี่เป็นจังซี่โอ้โหเริ่มแล้วเด้อโอ้ดูได้เป็นบอกเว้ย
โอ้โหเฮ้ยพี่ ผมหลบพี่ผมซ่อนซ่อน
โอ้ย
แม่ตอนนี้ผมนี่
มาซ่อนมาซ่อน
หาว่ะ
กระพูเลย
ซ่อนซ่อนซ่อน
อ้าว
โอ้โห
เราหาเหรอ
คุณวิ
เราหาพี่
ทยะคุณต้องคู่กับผมแล้ว
อ๋อโอเคหาแล้ว
ผมนี่เนียนแน่นอนแน่นอนเออ
มาฆ่าแม่งไง
แม่
ผมหาแล้วโอ้มันชิบหายแล้ว
รู้แล้ว
เตาเผา
หายแล้วโอ้
ได้เลย
เตาเผาเดินไปเดินมา
จะเบื่อ
เฮ้ยเจอคนเดินไปเดินมา
ตีตีตี
เนสใจเย็นเนส
<laughs>
เอ๋
โอ้แหลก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 ชิบหายเลยอ่ะ
เอ๋ เอ๋ เอ๋
ไม่เล่นนานจัดครับ
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้แหลกแหลกเฮ้ยแหลกว่ะ
สำหรับใครที่สงสัยนะเกมนี้เล่นยังไงนะครับแม่งยังไม่จบแนะนำดูคลิปเลย
ครับเกม
<laughs>
นี้นะฮะเล่นโดย
คือโดนคนวิ่งผ่านนะ
เกมนี้คุณต้องมีคอมพิวเตอร์เล่นครับ
ใช่ใช่
กด
มีเมาส์ด้วยนะครับ
WASD นะครับ
เมาส์ด้วยนะครับเมาส์ด้วย
วิธีการเล่นก็คือเราต้องพยายาม
ได้ครับ
เมาส์
ให้โดนฆ่านะครับเร็วที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
เฮ้ยอะไรวะ มีทีพีใครเนี่ยไม่ใช่นี่หว่า
นี่ครับเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเรายังยืนนิ่งนะครับ แต่เราก็สามารถไปวิ่งเล่นรอบได้นะครับมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะจะได้มีความเสียว
ผมจำแมปได้ครับผมจำแมปได้
เอาคุณเนส
ซ่านนะครับ ถ้ารวมถึงรูตูด
จุดพลุหน่อยดิ
เน็ตบ้านอะไร
แบะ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 
อ๋อ
เฮ้ยใครโต๊ะครับอ่ะใครโต๊ะครับ
ฆ่าดิฆ่าดิรออะไรครับ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้มึงนี่เองมึงนี่เอง
พี่เนท พี่เนทแก่เหรอ
เอ้าทำไมผมตีไม่ได้วะ เฮ้ย
ผมเป็นบล็อกดินผมเป็นบล็อกดิน
ไม่ได้ได้ละ
อ๋อ
ผมบล็อกยาก
เนี่ยแม่งเกมนี้มันเกมโรคระบาด
เน็ต พี่เน็ตบ้านอะไรนี่ใบใบใบ
แบะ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 
ฟัก ผมฆ่าใครไม่รู้อ่ะ
ผมเป็นแตงโม
อ๋อแตงโมเหรอครับโอเคครับ
ผมเป็นบล็อกย่านะครับผม ยืนสบาย
เชื่อ
โอ้
นี่
ใจ
ตัวชุบ
แตงโมจริงปะเนี่ย
แอกแอก
เชื่อใจกันได้นะครับนี่ผมไม่เหลย
ผมชื่อเอ้ยผมพูดจริงนะมาดูในคลิปผมได้เลย ผมเป็นบล็อกหญ้าจริง ฟางข้าวอ่ะ
บอกโอเค โอเคโอเค
ไม่ไม่ได้บอก
กูผ่านมาแล้วทีแล้วฟาร์มข้าวกูยังไม่เห็นเจอเลย
โอ้ยมาแล้วแม่วิ่งมาแล้วแม่วิ่งมาแล้วแต่ว่า ไอ้เหี้ย
ไหน ไหนวะ
เออวิ่งแล้ว
เฮ้ยทางข้างในเดินผ่านทางข้างในเดินผ่าน
ไม่นะ ไม่นะ ไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา
ตอแหล
ไหนวะเนี่ยเห็นมีเลย
หนูไม่เอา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 
กูยังไม่ได้วิ่งเลยครับ
นะหนูไม่
จีจีเลยครับ
No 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 no
ตื้อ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 
no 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 no
อยู่ไหนหมดวะเนี่ย
no มา
โหแม่งหมดเวลาแล้วโอ้เซ็งผมไม่เหมาะเป็นคนหายดีกว่าตอนแอบผมไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ ย โอ้
เออ
ผมบอกกันเนี่ยผมเป็นเตาเผาครับ
อีกนิดนึงเองอ่ะอีกนิดนึงก็จะชนะแล้วอ่ะ
ทีนี้ตายปะทีนี้ใช่ไหม
แล้วพอ
แหมชนะครับแหม
แพ้
อ๋อเหรอ
เอ้ย
ชนะ ตื้อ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 
เออ
สายตาตัวไหนอ่ะก็
ตื้อ
เออ
ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องไอ้นี่เกมซ่อนหาไม่ไหวไม่ไหว
เออ
ยาก
มาอี
แล้ว
ว่ะพี่
กรอบรอบท้ายมา
โคตรยากเลย
รอบสุดท้ายล่ะ
ห้องเดิมห้องเดิมไป
ไม่ไหวละไม่ไหวละอย่างนี้ต้องหาที่เนียนๆละ
ผมอยากเป็นคนซ่อนบ้างอ่ะผมอยากโชว์ความเนียนผมมาก
เออว่ะใช่ผมอยากมันเนียนอ่ะ
ปาปายรัสรัส
มาปิรันย่า
เฮ้ยเป็นคน
อ้าวเป็น
เนี่ย
ซ่อน
คนหาครับ
ซ่อนซ่อน
เว้ย
รอบนี
ซ่อนผมซ่อน้
นี่
ซ่อนไว้ผมซ่อนไว้
เป็นคนหาครับรอบนี้
จุดพลุหน่อย
ซ่อนไหนดีวะ
เนี่ยผมได้เป็นนี่ครับ
หาครับเป็นคนหาครับรอบนี้ผมเป็นคนหาครับ
ตาม ผมตามไปตามเผาใครไม่รู้ผมตามไปอ่ะ
ได้เป็นเตาเผา
เดินไปอ่ะตามเขา
จริงๆนะ
ไอ้ยะมาเลยนะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่เนียนเลยตรงนี้ไม่เนียนเฮ้ยปาเปรัสโอเคปาเปรัสเดินผ่าน
อ๋อตรงนี้ไม่มีด้วยลืมไป
อ๋อไม่ใช่ปาเปรัสใครก็ไม่รู้ชื่อสั้นๆ
ตรงนี้ก็ไม่มี
ผมเป็นทีนทีครับ
ฮะ
เป็นบล็อกครับ
ทีนทีทีนที
เป็นที
เป็นบล็อกครับเป็นบล็อก
บล็อกอะไรบล็อกอะไรบอกมา
บล็อกใน Minecraft
นั่นไงกูว่าแล้วไม่ว่าแม่งต้องพูดอย่างนี้
บล็อกอะไรใน Minecraft
บล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยม
บล็อกอะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมบอกชื่อมันมา
<laughs>
บอกชื่อมันมา
ต้องรอดผมต้องรอดต้องรอด
แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละไม่อยู่แถวนี้แหละ
จะขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้วะ
ผมอยู่นอกเมืองอ่ะผมอยู่ นอกบ้านอ่ะ
ผมไม่อยู่แถวนี้แหละ
ผมอยู่ใกล้ๆใกล้ๆ
อยู่นอกบ้าน
นอกบ้านอ่ะ
กับหิน
ลอง
อยู่ใกล้ๆกับหินครับเนี่ย
ผมไม่อยู่แถวนี้แหละ
โอ้หินแม่ง หินแม่งบอกไว้เลย
แถวนี้แหละ
แม่งเยอะศาสตร์
ใครฆ่า
โอ้เลยคุณเนทเลยคุณเนท
โคตรพีค
เอ๊ะ
รีบหาคุณเนทเรารีบหาคุณเนทเรา
คุณนี้เป็นไหนวะ
หาคุณเนทเรา
ผมยอมบอกได้ผมเป็น
หาคุณเนทเรา
เป็นอะไรวะไม่รู้ลืมครับ
มาได้ผมได้รับโอ้ผมตายจนได้แม่ง
ไม่อยู่ในบ้านนี่
แล้วแบบหนึ่งนาที
ไอเนสใบดิไอเนสใบดิ
หนึ่งนาทีเนี่ย
เออคุณเนทไปดิคุณเนทอะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนหนึ่งวินาทีผมใบเดี๋ยวหนึ่งวินาทีใบ
ใบเลย โอ
โอ้โห
้ พี่จะทำไหมจะทำ
ไม่ต้องไปแล้วนะ
ไม่ทำเลยครับ
งั้นอย่าใบ้เลยดีกว่าจะพูดหน่อยดิ
ไม่เอา1 นาทีเนี่ยโอ้โหเวลาให้หาผมอีกเยอะ
โอ้จุดพูดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยวายวายตื่นตื่นอ้า อายอาย
เนไปไหน
ตายให้ตายยังตายยัง
เห็นปะ
คุณเนไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปที่ชอบที่ชอบ
อยู่นู่นวิ่งมาแล้ว
ผมเป็นกล่องเพลงครับผมเป็นกล่องเพลง
คุณเนสเป็นไรอ่ะ
โอ้ยคนเต็มเลย
คุณเนส่งเพลงเร็วเร็วเร็ว
ไป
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 ไปแล้ว
จุดพลุจุดพลุจุดพลุดีจุดพลุเลยดีขอก่อนตาย ก่อนตายต้องได้กินครับลาก่อย
เย้ ชนะเว้ย ชนะเว้ย
โอ้โห เกมสตาร์ท 3
เฮ้ยผมเจอที่เนียนๆแล้ว
2 1 เป็นไรเอ่ย
โอ้ผมซ่อนซ่อนซ่อนเว้ยซ่อนเว้ย
เป็นเตาเผา
เป็นไรวะ
ไหนใครเป็นที่ซ่อนนะ
จุดพลุหน่อยจุดได้ไหม
โอ้โหใครตัด ดู
แมงเทศนาย777
ที่หายแล้ว
อ้าวคนไทยอะเนี่ยเบื่อเนี่ยเบื่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณเนสเขาขยับถูกปะ
อยู่คือโต๊ะ
คุณจุดถูกปะ
จีจีเลยครับโดนตีตายตั้งแต่เริ่มเลยมั้งเนี่ย
คุณเนสผมอยู่ใกล้คุณ
ละโลเลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จอยโอเคครับได้เป็น seeker แล้ว AP ตายยังเนี่ย
คุณเนสนี่
ยังครับยัง
มา
ผมเทพอยู่แล้ว
เกียรติ
โอ้มาเลยมาเลย
อยู่ไหนพิกัดอะไรพิกัดอะไรกด F3
ผมอยู่บนตึกครับบนตึกสูงสุดครับ
F3 กด F3 หน่อย F3 แล้วบอกหน่อยอยู่พิกัดอะไร
อ๋อผมพิกัด ใน56.517ครับ
โคตรดีอ่ะ
56.56
วะ
517
56 จุด ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ56
หลอกเล่นนะเอ้ยผมคงเชื่อหรอครับไม่มีในแมปเว้ยจะเปอร์
เอาเหรอ เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้ผมอยู่จุดนั้นพอดีเลยปรากฏว่าแม่งเป็นจุดนี่
จุดว่างเปล่าด้วยอย่าพูดให้มันอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่มีแล้วเนาะโอเค
คุณวิ่งหาเราโคตรง่ายเลยครับ
ผมอยู่นอกบ้านครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเราต้อง
ไม่เชื่อ
อ้าวแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ ภาษาใบแล้วเนี่ย
คุณเนสคุณไปหาข้างนอกหาข้างใน
เฮ้ย รองเท้าเขาอะ
เมื่อกี้ผมเจอกล่องค้าว่ะมันวิ่งหนีผมไปได้
รองเท้า
เฮ้ยเฮ้ย ไปชัวพุ่งพุ่งแล้วตี
นี่เหรอ
รองเท้าจะแกไปไหน
นี่ตายไปหนึ่งคนครับเฮ้ยจงครับจงครับ
ตายซะเถอะตาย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 
ไปละเลิฟ PQP ผมว่าจีผมว่าตีต้องเหลือคนสุดท้ายแน่เลยเออ ผมว่านะ
ผมเทพครับผมเทพครับผมเทพ
ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างบนนี้
ผมเห็นอะไรบางอย่างครับคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะย้อนภาพให้ดูนะครับ
แล้วใครเปิดทีวีครับ
นคนอวดผีนั่นไงตีเป็นคนสุดท้ายจริงๆด้วย
ยังไงอ่ะผมรอดผมรอดยังไงแบบ
เฮ้ย
จุดพลุดิ
เฮ้ยเอ้ย ใครวะใครวะ
จีจี
ดีดี
เมื่อกี้อยู่ไหน
โอ้
เมื่อกี้อยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ไหน
โหข้าว
โคตรโหดเลย
ผมหลบอยู่ในบ้านนะเป็นตกเป็นไอ
ต่อไปนี่เกมอะไรดีครับ
เกม Minecraft TV
เกม คอมครับ
เกม Caster TV
เกมคอมครับ
โอ้ยเกมแคตเตอร์
เอา
เกมมาเรียกว่าเกมแคตเตอร์ทีวี อ้วมต้องแสดงว่าเกมอ้าวโหเป็นคนหาว่าเบื่อเนี่ยโหเบื่อ
120 ได้เป็นคน ซ่อนเว้ยอีอี
จะ
อีอี อี
โอ้ยเบื่อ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 ไม่ชอบเลยแบบ
อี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 
ใครเป็นอะไรบอกฉันมา
เป็นคนไทยอยู่ในเมืองไทย
ผมเป็นฟักทองอ่ะตอนแรก
โอเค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 ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง
โอเคผมเป็นเตาเผาครับผมว่าต้องมีคนในแก๊งเราเนี่ยเหลือคนสุดท้ายสักคนครับ
คุณเนสคุณกายผมบอกแล้ว
เฮ้ยอิเล็กซิล ตีอยู่ไหนเนี่ยตี บอกหน่อย
มันจะมีคนเป็นฟักทองเดี๋ยวก่อน
ผมเป็นคนหาครับ ผมหาผมหา
อ้าวเป็นคนหาเลย
เอ้ ตีเป็นคนหาครับ
กำแล้ว
ผมก็เป็นคนหาครับ
จีจีเลยครับ
เดี๋ยวมันต้องมีคนเป็นฟักทอง
ผมก็เป็นคนหาครับ
อ้าวก็คนในเกมเขาตายกันหมดแล้วครับ
ไม่ใช่ครับผมยังเป็นคนซ่อนอยู่ครับ
อ้าวงั้นก็มีเหลืองไม่ได้ล่ะ
มีเหลืองครับมีเหลืองเฮ้ย
ตายแล้วเนี่ย
ตายยาก่อนตายยา
อ้าวในบอกว่าเป็นคนหาไง JP เอ๋ยตีเอ๋ยมิกเอ๋ยอะไรอีก
ตีตอแหลตีตีตอแหลตีตอแหล
อัจฉริยะเอ๋ย
อาจารย์คุณเนทเจอยัง
ยังครับ
อี
คุณเนทได้มาเป็นอะไร
ฮะ โอ้ย
ได้มาเป็นอะไร
อีกต้อง2 นาทีเนี่ยคนเต็มแถวผมเลยเนี่ย ตึ๊ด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 
เจอแล้วเจอแล้วคุณเนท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 
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยแตงโมมาเยอะแยะแม่งเลย
เย้
ไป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 อยู่กับเพื่อนอยู่เลย
เฮ้ยปิดคลิปก่อนดิปิดคลิปก่อน
Victory
กด subscribe และกดแชร์กันด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็ goodbye อีอี goodbye อีอีโอเค แอมปีปูปีปาปาปาโอเค
Please subscribe and share and like.
Please subscribe and like and share.
โอ้ยพูดมั่ว
Don't forget to subscribe.
แชร์
GG guy
See you again tomorrow.
GG See you again tomorrow. Thank you teacher.
Thank you, teacher.
กู
Bye bye. ปะปะปิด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 บายแจอี.